สวัสดีครับคุณ ได้มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ เป็นไงครับ คุณสบายดีไหมครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาพบกับคุณ แต่วันนี้วันอาทิตย์ ผมได้มาพบคุณแล้ว คุณสบายดีไหมครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณว่า คุณเคยอยู่เงียบๆคนเดียวไหม ทำจิตว่างๆเงียบๆคนเดียว คุณเคยนั่งอยู่คนเดียวหรือนอนอยู่คนเดียวไหม ทำไมในทางพุทธศาสนาหรือในทางหลักศาสนาทุกศาสนาทำไมจึงให้อยู่เงียบคนเดียว ให้ปลีกวิเวก ให้หาความสงบ ให้ทำสมาธิ ให้จิตนิ่งๆ อยู่กับตัวเอง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะทุกศาสนาจะสอนกันอย่างนั้น ให้อยู่ในความสงบ เมื่อจิตสงบนะกายของคุณสงบ คุณนิ่งๆ คุณอยู่คนเดียวเงียบๆ คุณจะได้ยินเสียงจักรวาล ส่งสัญญาณหรือสื่อสัญญาณมาหาคุณได้อย่างเงียบๆ คุณร้องขออะไรออกไปในขณะที่คุณเงียบๆ คุณมีสมาธิอยู่นิ่งๆคนเดียวนะ จักรวาลจะรับฟังคุณ คุณพูดอะไรไป จักรวาลก็จะส่งสัญญาณมาให้คุณได้อย่างง่ายดาย และก็จะสื่อสารกับคุณได้อย่างง่ายดายด้วย คุณร้องขออะไรออกไปก็เป็นผล คุณคิดอะไรก็เป็นผลนะคุณอธิษฐานอะไรออกไปขณะที่จิตเงียบนิ่งๆอยู่คนเดียวนั้น คุณอธิษฐานออกไปแล้วก็เป็นผล ได้รับผลดี ดังนั้นทุกศาสนาทุกคำสอนอะไรก็แล้วแต่ จึงให้ปลีกวิเวกให้อยู่เงียบๆคนเดียว สงบสงบ อย่าไปวุ่นวายกับคนอื่นมากนัก ถ้าคุณอยากมีความสุขนะ ถ้าคุณอยากมีความสำเร็จนะ ให้พยายามหาเวลาเป็นของส่วนตัว เงียบๆอยู่คนเดียว เพราะการสื่อสารจากจักรวาลไม่ชอบความวุ่นวาย จักรวาลหรือจิตเบื้องบน จิตใต้สำนึกหรือจิตเหนือสำนึกอะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นขณะที่คุณกำลังวุ่นวายอยู่กับเพื่อนกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมภายนอก จักรวาลจะไม่สามารถสื่อสารกับคุณได้เลย สื่อสารกับคุณได้น้อยมาก ก็ต่อเมื่อคุณจิตสงบ ร่างกายคุณสงบซะก่อน จิตคุณนิ่งซะก่อน นั่นแหละจักรวาลจึงจะสื่อสารกับคุณได้ในขณะนั้น ได้ง่ายมาก แล้วก็ปิ้งแวบเข้าในหัวคุณได้ทันที หรือไม่ก็คุณฝัน คุณนอนไปคุณฝัน เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ นั่นแหละคือจักรวาลได้สื่อสารกับคุณแล้ว แม้แต่ความคิดแวบเข้ามาสักครู่หนึ่ง ความคิดดีๆนะ ความคิดทางออกในการแก้ปัญหาทางออกอะไรนี่นะ แวบเข้ามาในหัวคุณ เพียงนิดเดียว ก็เป็นการสื่อสารจากจักรวาลแล้วนะ เพราะฉะนั้นขณะที่คุณกำลังสนุกสนานร้องเพลงสนุกสนานรื่นเริงอยู่กับเพื่อน หรือกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ย จักรวาลไม่สามารถจะสื่อสารกับคุณได้ หรือถ้าสื่อสารกับคุณได้ คุณก็ไม่สามารถรับได้ ดังนั้นผมจึงบอกว่า ขอให้คุณอยู่เงียบในแต่ละวันนะ อาจจะอยู่กี่นาทีก็ละได้ ปาสคาลเคยพูดว่าไง มันเป็นการทรมานมาก มันเป็นการที่ลำบากมาก ทรมานมาก ที่คนไหนที่ไม่สามารถจะอยู่คนเดียวเงียบได้นะ ในห้องคนเดียวเงียบเงียบเลย มันเป็นสิ่งที่เสียหายมาก คนที่ไม่สามารถอยู่คนเดียวเงียบได้ ในห้องคนเดียวเงียบได้นะ เป็นสิ่งที่เสียหาย สิ่งที่น่าเสียดายมากจริงๆ เขาบอกว่างั้น เพราะคนที่อยู่เงียบคนเดียวได้นั่นแหละ จะสื่อสารกับจักรวาลได้ดี สื่อสารกับจิตเบื้องบนได้ดี สื่อสารกับจิตเหนือสำนึกได้ดี สื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ทางออกในการแก้ปัญหา อยากจะรู้วิธีการที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ วิธีการที่จะมั่งคั่งร่ำรวย วิธีการที่จะมีความสุขความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนั้น จะทำอย่างไร มันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ ถ้าคุณนิ่งได้ ถ้าคุณเงียบได้ ถ้าคุณสงบได้ ถ้าจิตคุณมีสมาธิได้ ถ้าคุณอยู่คนเดียวเงียบๆได้ แบบปลีกวิเวกได้ คุณก็สามารถทำได้ ผมก็สามารถทำได้ หรือใครๆก็สามารถจะทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากจะขอให้คุณนำไปใช้ด้วยว่าเราจะร้องขอต่อจักรวาลให้มันได้ผลได้อย่างไร เราจะอยู่เงียบคนเดียวได้อย่างไร เราจะทำจิตให้มีความสงบ มีสมาธิ นิ่งๆอยู่คนเดียวได้อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา เราสามารถทำได้นะ คือถ้าเราไม่สามารถปลีกวิเวกอยู่คนเดียวได้ หรือทำจิตใจให้สงบได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรได้เลย ถึงแม้จักรวาลจะสื่อสารให้คุณทุกวัน ผ่านทางหูทางตาทางอะไรก็คุณก็แล้วแต่ แต่คุณก็รับไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรับได้ คุณอยากจะสื่อสารกับจักรวาลได้ คุณต้องอยู่เงียบๆ ทำจิตให้นิ่งๆ จิตว่างๆ อยู่คนเดียว ทำใจสงบๆ คุณก็จะสามารถสื่อสารกับจักรวาลได้ คุณจะร้องขออะไรคุณก็สำเร็จ คุณจะพูดอะไรก็คุณก็สำเร็จ คุณจะ อธิษฐานจิตอะไรคุณก็สำเร็จ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ทราบด้วย และสิ่งไหนที่ดีก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ด้วย ถ้าได้ผลดียังไงก็ช่วยแชร์มาให้ผมทราบด้วยก็จะเป็นผลดีมาก วันนี้ขอให้คุณนำไปใช้และได้ผลดียังไงก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จความโชคดีนะครับ และก็ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกคน สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับ